สวัสดีครับ มาพบกับรายการ The Senizens Studio ผมซันครับ ทุกคนรู้หรือไม่ว่าการฝึกการทรงตัวสำหรับผู้สูงอายุมีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากการฝึกการทรงตัวจะช่วยลดภาวะการล้ม และจะช่วยในเรื่องลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการล้ม การฝึกการทรงตัวนะครับ มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการฝึกการทรงตัวด้วยขาข้างเดียว ฝึกการทรงตัวด้วยการเดิน วันนี้ซันจะมาแนะนำการฝึกการทรงตัวด้วยการเต้นบาสโลบ การเต้นบาสโลบนอกจากเป็นการฝึกการทรงตัวแล้ว ยังจะช่วยในเรื่องของความแข็งแรง ช่วยฝึกสมอง ฝึกสมาธิ และที่สำคัญจะช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย ถ้าฝึกเป็นเวลานานๆอย่างต่อเนื่อง จะช่วยในเรื่องระบบหายใจและไหลเวียนเลือดอีกด้วยครับ สเต็ปแรกนะครับ เราจะเอามือทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัวได้เลย ท่าทางสามารถเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมได้เลย ต่อไปนะครับ เราจะก้าวเท้าไปทางด้านขวามือในลักษณะนี้นะครับ ก้าวชิด ก้าวเตะ สเต็ปที่2นะครับ เราจะก้าวไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ก้าวชิด ก้าวเตะ จังหวะที่3นะครับ เราจะถอยหลังนะครับ ถอย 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 เตะ จังหวะที่4นะครับ จะเอาเท้าซ้ายวางไว้ จากนั้นเท้าขวาเตะขึ้น กลับมาสู่จังหวะที่1ใหม่ ก้าวชิด ก้าวเตะ ก้าวชิด ก้าวเตะ จังหวะที่3ครับ ถอย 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 เตะ วางก็เตะ จังหวะที่1ก้าวชิด ก้าวเตะ ก้าวชิด ก้าวเตะ ถอย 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 เตะ วาง เตะ ก้าวชิด ก้าวเตะ ก้าวชิด ก้าวเตะ ถอย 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 เตะ วาง เตะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเต้นบาสโลบในวันนี้ ทุกคนสามารถกลับไปทำตามที่บ้านได้เลยนะครับ และคลิปต่อไปจะพาทุกคนมาเต้นเข้าจังหวะแบบเต็มเพลงสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ